หนูสายตาสั้นนะคะหนูนั่งข้างหลังหนูได้ยินเสียงเหมือนคนอายุประมาณ65แต่พอมาใกล้ๆหน้าตาดีมากเลยค่ะ เป็นเพราะความสะอาดสะอ้านนะคะแล้วดูแล้ว
เขาด่าหรือชมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าตอนแรกเห็นแต่เสื้อไงคะหนูมองไม่เห็นหน้า แต่หนูไม่ได้นินทานะคะเพราะว่าหนูนั่งคนเดียวไม่มีเพื่อนค่ะ
โอ้ รอดไม่มีเพื่อน
หนูก็เลยใช่ค่ะหนูเลยไม่ได้ยกมือแต่ว่าเสื้อเด่นก็เลยไม่ได้มองหน้านะคะ แต่ว่าด้วยบุคลิกภาพดูดีค่ะอยู่ใกล้ๆดูดีมากเลยค่ะ
อยู่ใกล้ๆนั้นรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
คิดได้ยังไงรู้สึกสักที
เพราะว่าน้ำเสียงกับหน้าตาไม่แมทเลยค่ะ
นี่จะชมหรือด่าแยกไม่ออก คือจะบอกว่าเสียงเนี่ยเหมือนคนแก่
ใช่ค่ะ
แต่หน้าตา
หน้าตาเด็ก
ดีกว่านะ ถ้าเขาบอกว่าเสียงเด็กแต่หน้าแก่ อะไรดีกว่า เสียงแก่ดีกว่าแต่หน้าเด็กจริงๆไม่ใช่แค่หน้าเด็กนะ อย่างอื่นก็เหมือนของเด็กเหมือนกัน
เสียงเหมือนอยู่วัดได้ค่ะมัคทายกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้สูงส่งมาก ก็ดีเป็นมรรคทายกได้อมเงินเจ้าวาดได้เยอะ เอาเล่าเรื่องราวว่าวันนั้นที่ฝันเห็นในหลวงและถูกหวยหน่อย
ก็คือว่าหนูเกิดวันที่16นะคะแล้ววันที่คลอดคือแม่หนูขายหวยอยู่แล้วแล้วที่บ้าน
อะไรเลย
ไม่ค่ะมันมีเรื่องราวค่ะ
วนเรื่องวันสองข้าวนักเรียนคสช.เขาปราบหวยใต้ดินเลย
ไม่จริงๆค่ะเพราะว่าที่บ้านจนมากคือ
จริงๆด้วยนะ คือไม่ใช่ขายธรรมดาขายจริงๆ
ไม่ค่ะตั้งแต่สมัย2500เอ้ย
อ๋อสมัยก่อนโอ้
2520อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อจับไม่ได้เป็นอดีต
มันเป็นอดีตไปแล้วเพราะว่าบ้านหนูเป็นสังกะสีรอบไม่มีหน้าต่างแล้วก็บันได3ขั้น ทีนี้แม่ขายหวยแล้วปวดท้องคลอดพอดีแล้วคลอดที่บ้านนะคะ ก็คือเกิดวันที่16แล้วพอมีเรื่องราวต่างๆคือเวลาหนูไม่มีเงินอย่างเงี้ยจะถูกหวยทุกครั้ง แล้วพอโตขึ้นมาใช่ไหมคะเคยฝันถึงในหลวงว่าในหลวงมาที่บ้านก็ซื้อเลขที่บ้านเฉยๆค่ะก็ถูกคือที่บ้านถูกหวยทั้งปีค่ะได้ประมาณ400,000 บาท จริงอันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะว่าเราก็ซื้อคือมอเตอร์ไซค์ก็ซื้อหวยค่ะแล้วก็ทีวีก็หวยบางที
เดี๋ยวนะมอเตอร์ไซค์ซื้อหวย
ไม่ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์
ไม่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อหวยยังไงเราซื้อหวยเหรอ
หนู ไม่หนูเป็นเขมรค่ะหนูพูดแล้วต้องโต๊นเอาอ่ะ
ต้องโต๊ะ ต้องโต๊ะ
ไม่หนูแปลไทยไม่
คอยกลับคอยเรียบเรียงเอง
คือหนูพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเพราะที่บ้านพูดเขมรนะคะเวลาสอนเด็กก็ต้องแบบเหมือน
อ๋อ สอนเขมรด้วย
backward design ค่ะกลับ
อ๋อกลับ
เพราะว่าพูดชอบกลับหน้ากลับหลัง
ขนาดหมาที่บ้านยังหนังกลับเลย
ก็คือว่าพอถูกหวยในหนึ่งที
เดี๋ยวเคลียร์เรื่องมอเตอร์ไซค์ซื้อหวยซื้อยังไง
ไม่ใช่ค่ะหัวไอ
มอเตอร์ไซค์ที่บ้านได้มาจากเงินซื้อหวย
ใช่ค่ะทีวีมอเตอร์ไซค์พัดลมแล้วก็บ้านถูกหวยทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห ลาออกจากการเป็นครู สุดยอด รู้ไหมทำไมเขาถึงบอกว่าอยู่ข้างอาจารย์และศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวพอตอนท้ายเดี๋ยวจะให้ดู Facebook แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นยังไงคนเนี้ยจริงๆแล้วเขาไม่ใช่เป็นคนธรรมดาแบบทั่วไปเขาเป็นคนมีญาณสัมผัสเหมือนกันนี่เรื่องจริงนะ ญาณสัมผัสคือเซนส์อย่างหนึ่งคือไม่ต้องนั่งสมาธิให้เหนื่อยเหมือนคนต้องฝึกปฏิบัติถึงจะได้ตรงนี้มาของเขาแค่หลับ อ้าวจริงแค่หลับ จะเกิดเหตุอะไรขึ้นจะโชคลาภหรือจะเหตุดีไม่ดีคนนี้ฝันคนเดียวจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจริงไหม
จริงค่ะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ก็คือว่าสมมติว่า หนูขอทบทวนแป๊บนึงค่ะ
เขาต้องเรียบเรียงคำเป็นภาษาไทยหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่า
จริงๆพูดภาษาเขมรไปเลยทุกคนฟังรู้เรื่อง
เขาให้ คือเขาให้เป็นพิธีกรอยู่ในโรงเรียนนะคะหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาให้เป็นได้ยังไงเพราะว่าหนูพูดไม่ชัดเลย
จริงๆพูดชัดนะคนพูดเขมรชัดจะพูดรอเรือชัด
พูดชัดแต่ว่าตกเขมรนะคะ
ตกเขมรคือมันจะออกสำเนียงนะ
ก็ ใช่ค่ะแบบเหมือนว่า พูดไป เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะตอนนี้ขอเรียนเชิญผอ.เอ ประมาณนี้ค่ะคือพูดเป็นพิธีกรตลอดแต่ว่าพูดไม่ชัดแต่กำลังปรับปรุงตัวเองค่ะและในส่วนที่ว่าตัวเองมีเซนส์คือว่าเหมือนชั่งน้ำหนักอะค่ะซึ่งว่าวันนี้อยากรู้สึก
ชั่งน้ำหนักมาแล้ว
ไม่ค่ะรู้สึกว่าชั่งน้ำหนักปุ๊บ
ชั่งน้ำหนักแล้วนะ
ซื้อหวยเลยค่ะ ไม่กลับด้วยถูกค่ะ แต่อย่าเสี่ยงกับหนูนะคะคือคิดเองซื้อเองแต่ถ้าซื้อตามไม่ถูกคือถูกหวยบ่อยมากจริงๆค่ะถามเพื่อนเพื่อนหนู
คือถ้าไปบอกเพื่อนเนี่ยเลขนี้จะเคลื่อน
ใช่ค่ะนี่เพื่อนเพื่อนนั่งสามคนคือ
ไหนเมื่อกี้บอกไม่มีเพื่อนเล่นนินทาได้
ไม่ค่ะเพื่อนที่มาด้วยกันนั่งข้างหน้าแต่ว่าหนูอยู่ทางโน้นไม่มีเพื่อนค่ะ
เขาพูดยังไง มีคนคบไหม
มีคนคบค่ะแต่คือความ
แต่ไม่มีเพื่อน
ไม่ก็คือว่าในความบังเอิญนะคะ ตั้งแต่มาบรรจุก็คืออยากขอบคุณสพม33เพราะว่าหนูไปสมัครกรณีพิเศษแล้วก็ไปสมัครตอน 4:40 หมดเวลาวันสุดท้ายแต่ที่สพมเขาให้โอกาสแล้วก็สอบได้ลำดับที่1ก็คือขอบคุณเขต ที่ทำให้มาถึงวันนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นบังเอิญจริงๆค่ะทุกเรื่องบังเอิญหมด เป็นครูผู้ช่วยยังบังเอิญเลยค่ะ
ชีวิตเกิดมาก็บังเอิญแล้ว
บังเอิญทุกเรื่องค่ะ
พ่อไม่ได้ตั้งใจเลย ถุงยางขาด
สมัยก่อน
แต่โป๊ะหลุดปั๊บ
ไม่มีค่ะน่าจะไม่มี
นี่อาจจะเป็นถุงมือหมอแล้วตัดเอา
บุคลิกที่แบบแนวมากเลยค่ะ
อ้าวหมดเวลาปล่อยไปกินข้าวแล้ว
ไม่คือหนูสายตาสั้นจริงๆค่ะแต่ว่ามาแบบเสื้อกางเกงสูทคนไม่เข้ากันสักอย่างเลย คือหนูเป็นคนพูดตรงค่ะแต่ว่า
แม้แต่เสียงด้วย
ใช่ค่ะก็คือว่าไม่เข้ากันเลยแต่ว่าใส่ได้แล้วดูดี แต่ว่าต้องคนสายตาดีเขาดูชัดใช่ไหมคะคนสายตาไม่ดีต้องดูใกล้ๆ
อ๋อนี่ถ้าใครบอกก็ดูไม่ดีสายตาไม่ดีนะ ดูดีไหม รีบเลย กลัวบอกไม่ดีโอเคเรียบร้อยเรื่องหวย
ค่ะเรียบร้อยค่ะคุยเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวให้ ตุ๊กเลือกตุ๊กตาหนึ่งตัวหนึ่งเป็นของขวัญที่เราขึ้นมาต่อเป็นตุ๊กตาแบรนด์เนม นะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวละ20
เอาหมาค่ะ
บาทตามตลาดนะเป็นตุ๊กตาราคาสูง เอาไปใช้แล้วไม่พังแน่นอน
เอา ตัวนี้แหละค่ะ
ตัวนี้เหรอนี่อาจารย์จับ
เพราะว่าอันนี้อะไรคะหมาไหมคะ
หมาไง คือเวลาอาจารย์ไปไหนจะพกตุ๊กตาติดตัวไปตลอดเอาไม่แกะราคาออกเขาก็รู้ดิ495 บาท
เพราะว่าเกิดปีจอพอดีค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปีหมาพอดี คือเวลาอาจารย์ไปจังหวัดไหนเนี่ยเขาจะเลือกตุ๊กตา ตามอะไรรู้ไหมตามสันดานของเขา ถ้าใครสันดานแมวก็จะเลือกตุ๊กตาแมว
แต่ว่าในความเป็นหมาก็ยังมีความซื่อสัตย์นะคะ
สุดยอด
หมา
รอคนแบบนี้มานานแล้ว มุกนี้เอาไปเล่นประมาณ3 จังหวัดจริงๆไปมาหลายจังหวัดแล้วรอว่าใครจะเล่นมุกนี้นะว่าหมาซื่อสัตย์ไม่มีแต่คุณสุดยอดนอกจากคุณจะถูกหวยนะ
หนูไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยค่ะ
กำลังจะบอกดิฉันคุยไม่เก่ง ไม่เก่งเอามากๆเลย แทบจะพูดไม่ทัน ชื่อเล่นชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อดีนค่ะ
อะไร
ดีน
ตีน
DEAN
ตีน
No no จีนแบบมาจาก
เป็นครูสอนภาษาอะไร
สอนบรรณารักษ์แต่ว่าก็ให้มาสอนภาษาจีนค่ะ
อ๋อสอนภาษาจีนโอ้เก่งดิ
ไม่คือหนูเคยทำงานสนามบินแต่ว่าการออกเสียงไม่ชัดนะคะแต่หนูใช้
เป็นอะไรสนามบินกับ
สนามบิน King Power ของ King Power ค่ะ
สนามบิน King Power
ไม่ <laughs> สนามบินชื่อสุวรรณภูมิค่ะแต่บริษัท King Power Duty Free ค่ะ
อ๋อ King Power ที่เขาขายหลายๆอย่างนะขาย
ใช่ค่ะ ก็คือว่าไม่ได้ใช้ความสามารถใช้ความมึนค่ะเข้าไป
แล้ว
เพราะว่าเหมือนตัวอย่างที่
มาเพราะดวงคนนี้คุณเกิดเพราะดวง เชื่อเรื่องดวงไหมทีนี้
หนูพูด
คือเอาง่ายเป็นชีวิตไม่มีความสามารถและไม่มีอะไรเลย นอกจากดวงล้วนๆ
ก็คือ แต่ที่สอบผ่านคือตั้งแต่หนูสมัครวันแรกหนูกลับไปอ่านหนังสือทุกวันจน1 เดือนแล้วสอบเพราะว่าหนูเป็นบรรณารักษ์ก็จริงหนูไม่เคยอ่านหนังสือเลยค่ะ แต่หนูขอบคุณสพมจริงนะคะเพราะว่าหนูสอบบรรจุมาเป็นครั้งแรกที่หนูอ่านหนังสือ
ขอบคุณเนี่ยเขาก็จะได้ความปลื้มปิติที่คุณกล่าวแต่จริงแล้วคุณได้เงินเดือนคุณสมควรเอาไปให้เขาบ้าง
ประทับใจค่ะ
คุณต้องไปแจกเขาคนละพันคนละพันเนี่ยเขาก็ยิ่งกว่าคำพูดมันก็เท่านั้นแหละไม่ได้อะไร ก็เหมือนมันต่อไปต้องมีของรางวัล
หนูอายแล้วค่ะ
เป็นหมา หนูอาย หน้าอย่างนี้อายเนี่ย ชีวิตคุณไม่น่าจะอายเลย โอ้โหแย่มากเอาผมมือเพื่อนหน่อย
ไม่มีใครถ่ายรูปเลยค่ะ
มีโลกคนถ่ายข้างหลัง คนถ่ายอยู่เห็นไหมตากล้อง
เห็นหนูไหมคะ
เห็นหมาไหม เห็นหมานะนี่ถ้าเป็นตุ๊กตาหมีเป็นไง เอาปรบมือเพื่อนอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์อายุเท่าไหร่คะ
ไอ้คำถามที่คุณถามเนี่ยมันเป็นคำถามที่คนพวกนี้สงสัยด้วย